ครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้นะครับ ย้ายที่พักใหม่นะครับ เมื่อคืนน่ะไปอยู่ที่อำเภออู่ทองมาที่พักราคา 420 นะครับ ไกลครับ 12 กิโล ตอนนี้ผมย้ายที่พักใหม่ห่างจากงาน เจ้าพ่อสวนแตงที่น้องต้นข้าวมาร้องเพลงประมาณแค่ 600 เมตร โรงแรมที่นี่ค่อนข้างสูง 790 บาท เดี๋ยวเรามาดูโรงแรมหรูกันนะครับ ทุกคนครับ นี่ เปิดประตูออกมาปุ๊บ มาเจอราวผ้าก่อนเลยนี่ครับราวผ้า ใส่รองเท้ามีตู้เย็น น้ำผมแช่ไว้แล้วนะครับ2 ขวด นี่ห้องน้ำ นี่บริเวณด้านในนะครับ มีทีวีมีนี่จุดเด่น ที่นั่งถังน้ำมันผ่านะครับ สวย นะครับ แล้วก็มีบานหน้าต่าง มีม่านนะครับ ปิดเปิดมีกระจกนะครับ นี่ครับมีกระจกครับ ที่นอนนะทุกคนนะ นี่นะครับ ไอห้องเนี้ยไม่ใช่ข้างนอกนะ มันเป็นห้องไอแอร์ร้อนนะครับ ไม่มีอะไรลองเปิดมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไร แอร์ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ลมแรงอยู่ แต่ว่าแอร์ความเย็นมันน่าจะใช้เวลา มันอาจจะเย็นแหละ แต่ต้องใช้เวลานะครับ ที่นอน โอเค ที่นอนเป็นที่นอนสปริงนะฮะ ที่นอนสปริงนะครับทุกคน ห้องน้ำ นี่ครับห้องน้ำนะครับ ที่อาบน้ำนะครับ โอเค อ่างล้างหน้า ก็ราคา 790 เนาะมันก็ต้องดีอ่ะ นะครับ ประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคครับ